สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ผมก็เข้าใจอยู่ว่าเออช่วงเนี้ยก็มีหลายๆคนนะครับกำลังสอบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเออมัธยมหรือมหาลัยนะครับนะคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสอบอยู่ก็คงจะเครียดน่า ดูครับผมเข้าใจก็เลยหาเกมแบบคลายเครียดมา
Box ten dot com.
ให้เล่นนะครับเกมน่ารักน่ารักนะ
Only great games.
วอนนี่ <laughs> เกมน่ารักเครียดอะไรมีคำเตือนเนี่ย มันโหดร้ายและทารุณ ละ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 
This is an outrage!
ไอ้เหี้ย เปิดมาดิโอ้โหแบบปลาเออปลาไม้บรรทัดใส่หัวครูเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยเออครูคนเนี้ยกำลังสอนวิชาวิทยาศาสตร์ครับเกี่ยวกับเรื่องเลือดเซลล์เลือดอะไรเงี้ยทุยนะครับเด็กแม่งตาถลนกันใหญ่เลย นะครับก็เกมนี้ก็มีชื่อว่า Don't Whack Your Teacher นะครับนะโอเคนะครับก็ หลายๆคนช่วงนี้ก็กดเพย์ไปเลยนะหลายๆคนช่วงนี้ก็กำลังสอบนะครับแล้วเออก็คงจะติดปัญหาว่าครูออกข้อสอบอะไรก็ไม่รู้นะครับนะก็ยากเกินไปอย่างนี้มันก็ทำไม่ได้ อาจจะเอออยากจะหาที่ระบายครับผมก็เลยเออหาเกมนะครับมาเล่นนะครับแบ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 บครูกำลัง <laughs> กำลังบ่นอยู่เลยสงสัยเราได้คะแนนสอบน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็แย่เลยนะ ลดเสียงอีกสักนิดแบบแบบแบบเอาเก้าอี้เก้าอี้ ออกข้อสอบ ข้อสอบเลขมึงยากไปอืมอืมแคลคูลัสพ่อมึงอืมออกแค่หารก็พอแล้วออก บวกมาก็พออืมไม่ต้องออกเซตเซตเซตที่อะไร matrix ด้วยไป ไป ดีนะยาวไม่ถึง static ไม่ก็อย่างอื่น <laughs> รอเล่น โอ้โหแม่งโหดร้ายน่าดูนะครับ ประมาณว่า <laughs> ไอเด็กเวรนี่มันโดนครูเทศนะเราก็ต้องหาเอออุปกรณ์ต่างๆในห้องนะครับเพื่อที่จะเออมาทำภารกิจให้ครบสิบอันนะครับ มีอะไรมีกระเป๋า มาคน เฮ้ย Happy Birthday ครับครูสุขสันต์วันเกิด เยี่ยมมากนักเรียนไหนยาปลุกผมไม่ได้ ยาปลุกผม <laughs> เยี่ยมจุดไฟไป ผมไม่มี ปลูกไปปลูกชาติหน้าอะไรเงี้ยอ้าวเผา โยนทิ้งไปเลย อ่ะระเบิดอีก หน้าตาคูเละเลยเปลี่ยนวูล์ฟเวอรีนทีนี้กดเน็ก นะมีอะไรให้เราเล่นอีก ปลั๊กไฟ ลากลากอืม เห็นแล้วแบบอืมจะโหดร้ายไปไหนอืมโขกกูอืมดิ้นรนเหรอดิ้นรนอืมตาย ตายแน่ๆ แอะ เก็บกระเป๋ากลับบ้าน <laughs> เรานี่ก็เจ็บกันนะเนี่ยคุมไปเนี่ยทำร้ายอาจารย์ ช่วยไม่ได้ครับอยากออกข้อสอบยากเอง ไอ้ <laughs> รอเล่น มาหาที่ระบายนะแวะมาเจอเกมนี้พอดีนะพอดีมีคนแนะนำอืมหนังสือ พอดีมีคนแนะนำมาหนักหนัก
I am ashamed of
รู้ว่า มันหนักรู้ไหมมันหนัก โบกระตบกระบาลใน ตบหน้าสะบัด ติดขี้ติดขี้ เสียงมันหนักหน่วงจังวะเหนื่อยขออีกทีได้ไหม ดีไหม กูให้สอง ปาทิ้ง เหมือนเห็นหนังสือไม่มีค่าอะไรเป็นคนไม่ดีเลยเด็กคนนี้ เพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ตัวแล้วว่าเด็กมันเป็นคนไม่ดีไม่ฆ่าครูขนาดนี้ ครูนี้เกิดใหม่หลายทีด้วยกัน มึงคิดว่ามึงสปาวใหม่เรื่อยๆมีอะไรให้เล่นเนี่ยครับหนังสือเก้าอี้โต๊ะ เอาไปละ ขวดเหี้ยเนี่ย อันนี้คืออะไรวะหอยทากครับ ลองดู อืมคว้างระเบิดไปแล้วอืมยุง ยุงกินเลือดวะเนี่ย ไอ้เหี้ยยุงอืมอืมยุงออกมาจากภูเขายุงตัวเท่าแม่ไก่ไปแล้วปัดปัด กี้ เปิดหน้าต่าง ดอบคิกแม่ง อ่ะ ครูลงไปแบบเท่ๆครับเออคนกรี๊ดเต็มเลยนะสงสัยลงไปแบบเท่มากนะนักเรียนกรี๊ดสาวกรี๊ดทุยไอ้เหี้ย ลงไปตายขนาดนั้นเขากรี๊ดยังมาเออบอกเขาเท่ เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกสงสารครูแล้วตอนนี้ อะไรเนี่ย ที่สวนตูดอ่ะ ลอง ลองกด
Hmm?
หืม
How dare you?
เป็นไง จัดปัก ตายตาย อย่าอย่าเลยตบตบกระบาด อืมต่อยตาแตกอืม เยี่ยม เดินเจกลับแบบกลับบ้านแบบชิวๆ ครูก็นอนดิ้น ตัวสั่น หกอันแล้ว เหลืออะไรอีก เมสบอลก็ใช้ไม่ได้ อันนี้มันไม่อะไรเนี่ยอืมอันนี้กาน้ำไว้ก่อนเฮ้ยมีแม็กด้วยอืมแม็กบุ๊กนะครับแม็กบุ๊กแม็กบุ๊กที่หน้านี่มันแม็กหยิบหนีบกระดาษอืมอืมตบตบซ้ายตบขวาอืมหน้าสะบัดอืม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  อืมออกข้อสอบอังกฤษยากเหรอไอสัตว์ยังอืมอืม อืมไม่ต้องเย็บแล้วไปโรงพยาบาลนี่ไม่ต้องเย็บแล้วพยาบาลถามเนี่ยจะเย็บกี่เข็มเนี่ยกูเย็บให้ด้วยแม็กเลย <laughs> คือมันจะโหดไปไหนวะ เบบแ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 บบอะไรเหลือปากกา ทีมแน่
Dare you?
ทีม ทะลวงทะลุทะลวงอืมอ่าไปอ่า ทีมอีกทีม อืมแม่งเพิ่ม attack speed ด้วยนะ อืม อืมอ่ะโอ้ อ่าอ่ะ มันตายเลย อืม น้ำก็นองเต็มตลิ่ง แต่นี่น้ำเอาเดินไป ไม่คิดจะล้างมือ อืมครูนี่นั่งผงกหัวเลย เมื่อกี้นี่แบบ attack speed นี่เพิ่ม per hit นะฮะต่อ hit นะครับ เหลืออะไรกันไก่ กันไก่ งับงับงับ จับตัดในใจกูทำไม
Dare you? I am ashamed of you.
พ่อตายเหรอ อืมอ่ะ อาจจะ โอ้ โอ้ตายแล้ว โอเคครับเหลืออ๋อเหลืออันนี้เหลือกาน้ำ เฮ้ย ครูช่วยด้วยอืมครูโอ้นึกว่าไม่มีน้ำใจนะอืม กูจะเอาอืมสงสารกูทำไมไอ้สัตว์ไม่สงสารตอนที่มึงออกข้อสอบบ้างหรือไง ทุบหน้าสั่นอืมกวดน้ำโอ้กวดน้ำไม่พร้อมเลยอืมตายอ่า จะตั้งคืนเลยนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็หมดแล้วสิบเต็มสิบนะครับโอเคกด next อ่ะ สุดท้ายก็แค่ฝันไป นะครับก็จริงๆแล้วมันก็ดีแล้วแหละนะที่มันฝันไปนะครับเพราะผมก็ไม่ได้มีเออไม่ได้อยากจะแนะนำหรือไม่ได้อยากจะทำให้มันเป็นตัวอย่างหรือเอ่ออุทาหรณ์อะไรอย่างนี้นะครับนะก็อยากให้รู้ว่าถ้าจะแบบเออระบายนี่ก็หาที่ระบายให้มันเหมาะสมนะครับเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะครับอย่าไประบายกับครูจริงๆ <laughs> เดี๋ยวแม่งแบบเครียดออกข้อสอบเลยโดดตึกตายอย่างงี้มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ดีนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับอ่าต้องต้องขอลาจากคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเออช่วงนี้ก็หลายๆคนก็สอบกันเยอะแยะใช่ไหมครับเออก็เลยหาคลิปมาระบายเล่นนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายครับผม